ชอบมาก
เดี๋ยวคืนนี้เราไปสนุกกันเว้ย
ปรับ พี่กิ๊กมาก
น้ำเน่าเกิน
อย่าทำชั่วเว้ย
น้ำเน่าขนาดเนี้ยอาบน้ำเถอะ
อ๋อ ไม่ใช่เราน้ำเน่าไม่ถึง
เฮ้ย
เน่ามาตัว
ทำไมชีวิตกูมาน้ำเน่าอย่างนี้วะ
ตอนเย็นอ่ะผมมีเซอร์ไพรส์คุณลินลดาด้วยนะ
โอ้จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ๊ย
นางลิลดา มันมาอ่อยพี่พัดอีกแล้ว นี่
ใหญ่เออเล่นใหญ่
ผู้ชายขนาดนี้ ได้ฉันจะจับให้อย่างสะสม ไป ไปจัดการให้ลิลดามันเข็ดหลาบสิ
ครับคุณผู้หญิง
ชอบมาก
เดี๋ยวคืนนี้เราไปสนุกกันเว้ย
ปรับ พี่กิ๊กมาก
น้ำเน่าเกิน
อย่าทำชั่วเว้ย
น้ำเน่าขนาดเนี้ยอาบน้ำเถอะ
อ๋อ ไม่ใช่เราน้ำเน่าไม่ถึง
เฮ้ย
เน่ามาตัว
ทำไมชีวิตกูมาน้ำเน่าอย่างนี้วะ แล้วไม่ภูมิใจอะไรกับอาชีพชายฉกรรจ์เนี่ยไปหาที่อื่นทำให้ชีวิตก้าวหน้าก้าวไกลมีอนาคตดีกว่า
เปลี่ยนน้ำเน่าเป็นน้ำดีด้วย KUDOS ฝักบัวพรีเมียมที่มาพร้อมเทคโนโลยีไส้กรอง Water Pure Filter กรองคลอรีนอิสระคงเหลือออกจากน้ำเพื่อให้ผิวพรรณของคุณไม่แพ้น้ำ
โจ้ยบางใหญ่ เลิกน้ำเน่า
ผมขอ reject คำสั่งของคุณผู้หญิงนะครับ ผมขอออกจาก comfort zone
เฮ้ย
แกกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ
ฉันเหรอ
พวกฉันตี
เฮ้ย
ฉันฟ้องคุณพ่อ
ใหม่เวอร์พวกฉันตี
เน่าแล้ว น้ำเน่าขนาดเนี้ยผมว่าคุณผู้หญิงไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายดีกว่า
ปาริสาเลิกได้เลิกนะไอ้นิสัยไม่พอใจก็กรีดกรีดกรีดเนี่ยเด็กนกหวีดไปได้ไง
เปลี่ยนน้ำเน่าเป็นน้ำดีด้วย KUDOS ฝักบัวพรีเมียมที่มาพร้อมเทคโนโลยีไส้กรอง Water Pure Filter กรองคลอรีนอิสระคงเหลือออกจากน้ำเพื่อให้เส้นผมของคุณแข็งแรง
ผันตัวมาเป็นปัญจักศิริศิลัด
สวัสดีค่ะคุณแม่ วันนี้คุณแม่ดูหน้าตาสดใสขึ้นนะคะ
ไม่ต้องมาทำดีกับฉัน แม่ทำเป็นมาเรียกแม่ เสแสร้ง
คุณแม่คะ ลิลดาเขาอุตส่าห์มาเยี่ยม
ปลอมสุดๆเสียแล้วที่ฉันไว้ใจให้เธออยู่ใกล้
ไม่ต้องเลิกน้ำเน่า
อ๋อแล้วคือใครโดนน้ำไปคือจะดีขึ้นปะ
ดีขึ้นในทันตาเห็น
มึงดูอีป้านี่
ก็เปลี่ยนเป็น KUDOS ก่อน
คนเขาอุตส่าห์มาเยี่ยมแล้วเราจะไปด่าเขาทำไมวะเรานี่เป็นผู้ใหญ่ที่โคตร toxic เลยว่ะ
เปลี่ยนน้ำเน่าเป็นน้ำดีด้วย KUDOS ฝักบัวพรีเมียมที่มาพร้อมเทคโนโลยีไส้กรอง Water Pure Filter กรองคลอรีนอิสระคงเหลือออกจากน้ำเพื่อให้ทุกการอาบน้ำของคุณผ่อนคลาย
มอเตอร์ไซค์วิบาก
มันเลิกน้ำเน่าเลย
เปลี่ยนน้ำเน่าเป็นน้ำดีด้วย KUDOS ฝักบัวพรีเมียมที่มาพร้อมเทคโนโลยีไส้กรอง Water Pure Filter กรองคลอรีนอิสระคงเหลือออกจากน้ำให้เส้นผมของคุณแข็งแรง ผิวพรรณกระจ่างใสไม่แพ้น้ำ
อุ้ยมีสีชมพูด้วย
พร้อมสายน้ำชุ่มฉ่ำผ่อนคลายทุกครั้งที่ได้สัมผัสด้วยฝักบัว KUDOS
คืออยากไปซื้อเลย KUDOS
จริงแล้วชื่อคือแบบสะกดจิตมาก
จิตอะ
ใช่
KUDOS KUDOS เพราะเขามีขั้นตลอดทุกคนเลยนะ
คูโด
อันนี้คือไม่ต้องพึ่งในเรื่องของน้ำตาลตกอะไรแล้วนะไม่ต้องไปกินน้ำตาลแล้
เออ ก็จริง
<laughs> จริง
ว
ก็คือหัวเราร้อนอะ
ใช้ KUDOS
จริงต่อไปนี้ใครหัวหัว
หัวเย็น
หัวร้อน
ร้อนนะ
เลยแล้วก็คือ
เออ อย่างเงี้ย
สะอาดทั้งจิตใจและร่างกายอะ
ใช้ KUDOS สิ
ไปอาบน้ำสิเขาบอกอย่างเงี้ย
เลิกน้ำเน่า
จริง
เลิกทำตัวเป็นนางร้ายในที่ทำงาน
คือสมมติถ้าหัวหน้าถ้าหัวหน้าได้ไหมฉันใน
บอกตัวเองอยู่ปะ
เพราะว่ารีลิขิตรักอะ
กรณีหัวหน้าได้ไหมสมมติหัวหน้าแบบ ไม่ผ่าน
ไปอาบน้ำไป
น้ำ
ใช้ KUDOS
คูโด
เปิดใส่เลย
จริง พี่ว่างานนี้ดีนะ อาจจะเป็นนี้เลย
ใช่ไหมล่ะ
เออจริง
แล้วเราจะไป ว่าน้องมันทำไมเราจะไป reject
จริง
เออ
งานน้องมันทำไม
อันนี้งานนี้พี่ให้ผ่าน
น้องมันก็แค่มาถามป้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ พี่ให้ผ่านทั้งหมด
อ่ะพี่ซื้อเลยซื้อสองอัน
เออ
เดี๋ยวหนูซื้อ
คืออันนี้เสีย
อ่ะ
เดี๋ยวหนูซื้อมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนที่นี่
จริง
ทุกคนจะได้แบบเลิกน้ำเน่า
จดแล้วนะ
จริง
ไม่แล้วคือแซลมอนอีกแล้ว
อ่ะ
แซลมอนอีกแล้วจริงจะเชื่อมโยงได้ยังไงอันเนี้ยจริง
ที่ งงมาก
เขาหัวครีเอทีฟมากเลยเนาะ
ๆใช่
ครีเอทีฟเกินส
คือแบบ
จริง
โคตรอ่ะเออ
มาว
กำลังอินกับละครนะแบบตบละเยนนี่ตบละ
เออ
ใครจะไปคิดว่าเอ้ยตอนแรกก็ดูอยู่
เริ่มละ
วารีลิขิตรักมันน้ำเน่าแหละแต่เอามาเล่นกับอะไร
อ่
อ่าอ่า
แบบ
า
อ่า
เล่นกับน้ำอีกเหมือนเดิมแต่เป็นการแบบล้างน้ำเน่าให้เป็นน้ำดีอันนี้ก็แอบลึกอยู่
น้ำดี
จริง
จริง
แต่ถามว่าได้ไหมได้
เราไม่ยืดเยอะนะ ได้จริง
เออซื้อ
เซอร์ไพรส์ตอนช็อตแรกอะที่มาที่ไปอาบน้ำที่พี่ที่พี่เป็นบริการหัวโล้นอะแล้วมาแล้วแบบเปลี่ยน
เออ
ไม่หัว
ปุ๊บอะเฮ้ย
อันนั้นชัดสุดเลย
เออแล้วคือแบบฮะอย่างเงี้ยเลยอะ
งงมาก
แล้วเป็นคนดีเลยนะแล้วเขาแล้วเขาขึ้นเลยนะว่าเลิกน้ำเน่า
น้ำเปลี่ยนคน
จริง
อิทธิฤทธิ์
เพราะคือเขาบอกว่ามันการเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำดีเปลี่ยนน้ำเน่า
อ่า
น้ำเน่าอืม
ให้เป็นน้ำดีอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเล่นคำอ่ะ
แล้วตัวร้ายอะเห็นปะเขาพกตลอดเลยนะ
อ๋อ
เขาถืออย่างนี้ตลอดนะ คือมีน้ำไม่น้ำไม่เป็นไรอ่ะ
อ่ะ
ใครหัวร้อนอ่ะอ่ะลองใช้ดูนะ
อย่างเงี้ยเลย
KUDOS
คูโดด
อย่างนี้เลย
จริง
ก็ถ้าใครกำลังหัวร้อนอยู่
ใช้เลย
ไปใช้นะ KUDOS เลิกน้ำเน่าได้แล้วค่ะชีวิตอะก็กดฝักบัวก่อน
แกนี่แหละที่ต้องใช้คนแรกเลย KUDOS เนี่ยต้องใช้คนแรกเลย
คนแรก
แล้วเราจะไปน้ำเน่าทำไม
ใช่ครับ
ก็ถ้าใครชอบ reaction นี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ที่สำคัญอย่าลืม follow ช่อง
แอคโ
แอคโ
Echo เป็น
ค
ค
กำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ไปอาบน้ำ
จริง
ฉีดก่อน
กัน
จริงไปใช้
ฉีดก่อนเลิก
KUDOS กัน
เลิกทีเลิกเดียวอ่ะ